คุณแม่คะตอนนี้ได้
เออ
เลิกบวชหรือยังเอ่ยสำหรับของพี่แมน
เลิกบวชเดี๋ยวเดือนตุลาจะไปดูค่ะต้องให้ออกพรรษาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้คิวพี่แมนแน่นมากเดี๋ยวให้พี่ ให้ ผู้จัดการพี่เน่ง ค่อยๆเคลียร์คิวเพราะว่าเปิดใหม่อีก2เรื่องเก่าก็อีก3ยังไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังจะมีงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยต้องให้พี่เน่งเคลียร์ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในพรรษาด้วยลูกบวชไม่ได้ต้องออกพรรษาค่ะ
สำหรับใจคุณแม่อยากจะให้ปีนี้ไหมครับหรือว่า
อยากให้ปีไหนก็ได้ที่ลูกถ้าลูกบวชก็ชื่นใจแล้วอ่ะแค่คิดก็ได้บุญแล้วอ่ะลูกอ่ะนะคะค่ะ
อืม
เหมือนพี่แมนก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้ทันปีนี้คุณแม่คิดว่าน่าจะทันไหม
น่าจะทันนะเดี๋ยวต้องอยู่ที่ฝีมือพี่เหน่ง
เออ
พี่เหน่งเคลียร์คิวให้น้องได้ก็ได้ค่ะค่ะ
สักเท่าไหร่คะคุณแม่
อะไรนะลูก
อยากให้บวชนานแค่ไหนคะคุณแม่
แต่ตั้งใจไว้เดือนหนึ่งแต่ว่าคิวไม่ทราบว่าจะได้ไหมเนาะถ้าไม่ได้ก็20 วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะฮะ
แต่ก่อนหน้านี้ได้มีกับเตรียมอะไรไว้ไหมยังครับหรือว่ายังไม่
เตรียมเขาก็เตรียมอ่านบทสวดมนต์อยู่เรื่อยๆค่ะอยู่เรื่อยๆค่ะ
คุณแม่รู้สึกดีใจไหมคะ
โหยดีใจสิคะลูกแม่ลูกบวชเนาะ แม่ก็ได้เต็มๆ
วางไว้เป็นวัดที่ไหนคะแม่ต่างจังหวัด
เอาวัดที่จะบวชนี้บวชในกรุงเทพเพื่อที่จะได้พี่น้องเพื่อนๆฝูงญาติโยมเราเยอะวัดชนะสงครามค่ะ ฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปจำวัดที่อยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคล
อันนี้คุณแม่ได้มีแบบไปดูฤกษ์คร่าวๆแล้วหรือยังคะฤกษ์บวช
มีอาจารย์อยู่ที่นั่น อ๋อยังเลยค่ะก็คิดว่าเดือนตุลานี่แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้คิวยังแน่นอยู่เดือนตุลาจะไปดูฤกษ์ ค่ะ
ถ้าปีนี้บวชปีหน้าได้เบียดไหมคะคุณแม่
แมนก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะว่าเขาจะขอดูแลพ่อแม่ก่อน
เออ
เราไม่ได้รังเกียจนะน้องเตยน่ารักนะคุณแม่ก็ชอบน้องเตยแต่ว่าเขาก็ยังเด็ก แมนก็ยังเพิ่ง31เองแม่ก็ไม่อยากให้รีบแต่จริงๆอยากมีหลานเดี๋ยวให้น้องแมนมีก่อน อยู่ที่เมืองนอก <laughs> เดี๋ยวให้
แสดงว่าคุณแม่ก็ไม่ได้
น้องชายไอ้น้องสาวแมนมีไปก่อนไม่เป็นไรสำหรับน้องแมนนี่ก็ทำมาหากินก่อนเนาะเก็บเงินเก็บทองให้มีเงินพอที่จะ support ครอบครัวได้แล้วเราก็ไม่อยากให้ใครมาคิดว่า น้องเตยเขารวยนะเงินเขาเยอะนะ เขามีเป็น20-30 ล้านนะเรามีเป็นล้าน2 ล้านทุกไม่ได้เนาะไม่ได้แข่งตรงนี้แต่ไม่อยากให้ใครว่าลูกก็ทำงานเก็บเงินแล้วก็มีวุฒิภาวะพอที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว
แต่ว่าตัวแม่ก็ยืนยันแน่นอนว่าปีพอบวชเสร็จก็ไม่มีข่าวดีแน่นอนใช่ไหม
อ๋อข่าวดียังหรอกค่ะ ก็น่าปี2 ปีรอได้ไหมเอ่ยลูกๆนะคะก็ลองดูให้เขามีวุฒิภาวะแล้วก็ เก็บเงินเก็บทองก่อน
แต่ทางตัวพี่แมนแบบมีมาปรึกษาอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ปรึกษาก็คุยค่ะคุยค่ะคุยมีค่ะมีคุย
เห็นน้องใบเตยก็เหมือนแบบพร้อมแต่งแล้ว
น้องพร้อมสิน้องเงินพร้อมหมดแล้วแต่เรา เราผู้ชายนะแต่แหวนเหวินแม่มีแหละ ใช่ไหมแหวนรับมั่นแหวนของรับมั่นคุณยงคุณยายก็มีแล้วแหละแต่ว่าอยากให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึงคนเราตัวเนื้อคู่มันก็ต้องได้แต่งนะ ไม่ต้องรีบ
อย่างคุณแม่เองก็คือไม่ได้เร่งรัดอะไรลูกชายใช่ไหม
ไม่เร่งค่ะ
ได้คุยกับน้อง
อ๋อกระเตยเหรอยังไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้เลยนะต้องให้เกียรติเขานะเขาเป็นผู้หญิงค่ะค่ะค่ะ
เขายังมีข่าวเยอะหรือเปล่าคะคุณแม่ช่วงนี้เลยอยากให้
เป็นเพราะข่าวหรือเปล่าเอ่ย
ข่าวนะแม่ว่าข่าวก็คือข่าว คนเกลียด เตยเยอะก็มีรักก็มี เขามาแบบสูงมากอ่ะคือหมายถึงพลุพุ่งขึ้นมาดังมันก็ต้องมี มารผจญ เนาะเราก็ไม่ต้องไปยึดติดตรงนั้นก็ปล่อยไปแล้วก็ไม่สมมุติมีอะไรเขียนใครเขียนว่าอะไรก็ไม่ต้องไปอ่านแม่บอกเตยนะทั้งแมนด้วยไม่ต้องอ่านให้ผ่านไปแล้วก็สวดมนต์กรวดน้ำ ใครว่าเราไม่ได้อ่าน เขาก็คนที่ว่าก็รับไปก็แล้วกันอันนี้ทางศาสนาพุทธนะคือเราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปรับ ไม่ต้องมารับรู้ก็คือจบไป
อย่างนี้คุณแม่คอยให้กำลังใจเนาะไหมเอ่ย
ให้กำลังใจก็ให้นะให้เพราะเตยก็พวกวันแม่ก็เจอกันเขาก็มาทานข้าวก็คือทั้งครอบครัวเลยคุณยายคุณเยยด้วยคุณยายแม่ของแม่ที่แม่เฮงเฮงเฮงอ่ะอาม่าเฮงเฮงก็ไปกันทั้งครอบครัวก็เตยไปด้วยพี่น้องแม่ก็ไปทุกคนก็เอ็นดู รับเตยหมดทุกคนแหละว่างั้นเถอะถึงจะมีข่าวแรงยังไงอะไรเราเห็นตัวจริงเขาเนาะว่ามันไม่ใช่ตามข่าวอาจจะ คำพูดแรงไปบ้างอะไรไปบ้างในอะไรนะ Instagram IG โซเชียล
โซเชียล
คนเราก็ต้องมีอารมณ์เนาะ นะแม่ยังมีเลย
คุณแม่เป็นห่วงพี่แมนบ้างไหมคะเพราะว่าช่วงหลังพี่แมนมักจะออกมาตอบโต้กับพวกอินสตาแกรมอะไรพวกนี้อยู่แล้วบางทีใช้คำพูดหรือการกระทำที่อาจจะออกแนวรุนแรงนิดนึง
ก็ห่วงก็บอกไปแล้วว่าให้หยุด ให้หยุดซะให้หยุดซะใช่โบห่วงแม่ก็จะเหมือนแม่นี่แหละคืออารมณ์ก็จะแบบว่า รุนแรงแต่แป๊บเดียวหายแล้วช่วงตอนนั้นอาจจะไม่ได้คิดไม่ได้ยั้งคิด ก็เลยต้องบอกแล้วว่าให้หยุดซะ แล้วสวดมนต์ ฮะช่วยได้เยอะค่ะ